สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official ของผมบรรยากาศช่วงแลงๆครับพี่น้องสามโมงครึ่งนะครับโหลดคลิปยากยากพี่น้องนะครับเวทีเฮากำลังมาลืมบึมบั่มมาลืมบึมบั่มลุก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 อย่านั่งทายมันคือคนป่วยลุกลุกลุกโอ้จะสบายเกินไปแล้วจะสบายเกินไปแล้วสวัสดีจ้าสวัสดีสวัสดีช่องใหญ่จ้าวันนี้อะไรกินเนาะวันนี้อันนี้กับข้าวอู้เหลืองอลามเหมือน
เหมือนอะไร ทองคำ
เหมือนทองเออเหมือนทองคำอย่าไปหาบาขี่เด้อมันบ่ดีอ้าวยายดุกยายดุกมาแล้วคือสิเหมิดเงินละเนาะนะคือสิเหมิดเงินละเนาะ
วางสันละอยู่ใส่เงิน
ตายเรียบ ตายเรียบเรียกเลขคักคัก
ไปแอนก่อนคือเรนโพดว่าตายเรียบเป็นอีหยัง
เลข
กระต่ายตัวไปซื้อหกหาหนึ่งเจ็ดพุ่น
หกหาหนึ่งหกหาหนึ่งคือบ่เอาหกหนึ่งนำขัน
หกหาหนึ่งเจ็ดซื้อนั่น
โอ้หกหากับหนึ่งเจ็ด
อืมสร้าง
ไปหยุดกะเงียบเงียบ
ท่านให้ว่ามีแต่ทอดยอดต่อยอดผ้าป่าไปเรื่อยๆตัวนี้
เศร้าแล้ว
โอ้ยมีแต่
ว่ามาเชียร์
อันอาจารย์หวังเด้
เศร้า นอนอยู่ห่มปูน
เอาเอาเอาเหมือนแรงสิสัมผัสเรา
มื้อแรงเรา
เชียร์
มื้อแรงเราอั่นสอดแจงเราก็
ถ้าไปหยุดก็ว่าถ้าไป
อืม
เลยอั่น
หยุดก็ว่าเศร้าก็ไม่เห็นเศร้า
ก็เศร้าก็เศร้านี่ล่ะบ่ได้เลย
บ่บ่แม่นเศร้าดอกรถหน่อยลงมา
เศร้างวดนี้แต่ว่างวดหนาวไหม
โอ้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 คือโหดแท้นี่ครับพี่น้องบรรยากาศช่วงบ่ายสามโอ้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 ยโอ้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 ยซ่อนรถข่อยได้นั่นโอ้ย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 ห่าแดกดากเจ้าคือสิ่งแท้พอเจ้าคือสิ่งแท้ไปได้รถน้ำโอ้เอาเอาน้ำมาส่ง
เจอแล้วพอเอาไป
อุ้ย ลงใส่แม่หน่อยโอ้ส่ง
เก้าหาพ่อ
มองเก้าพ่อพูดเด้งูมันอยู่คน
ห่มดอก
โอ้นี่บอกคนส่งน้ำโอ้นี่บอกคนส่งน้ำสวัสดีครับอาเฮียส่งน้ำป่ะนี่โหลดง่ายป่ะนี่สามชั่วโมงก็ได้โหลดคลิปหนึ่งผู้แห่งบ่ไปเรื่องข่อย
ได้เฮ็ดธุรกิจอันนี้เด้นี่
เออเฮ็ดเฮ็ด
เฮ็ดธุรกิจอันนี้เด้นี่
เฮ็ดเลย
มื้อนั้นนอนหัวควันก็ไปยี่หยุด
เปลี่ยน
อย่างนั่งขาองค์กินได้แล้วตุกไอหัวควันอยู่แล้วไม่
ยังก็
เปลี่ยนเปลี่ยนกะ
หยุดไปไล่มันหลงหลงเลียง
เปลี่ยนกะ
โอ้
บ้าง
เปลี่ยน
ลงแล้วเนาะ
มันนอนหัวควันก็ไปหยุด
องค์อินทาคือน้ำขา
สั่นแล้ว
พระหลอดเฮ้ยเออเออเออพระองค์พระองค์
ก็สั่นแล้ว
ข้อยก็นึกว่า
ล่ำหลายเลียงหลาย
ข้อยก็นึกว่าเขาสิประกาศยอดผ้าป่าพระองค์พระองค์คนละเรื่องคนละเรื่อง บ่แม่นหยังข้อยแนมเห็นอุ๋งอิ๋งข้อยก็นึกว่าฉากอันอันองค์อิน
เทวดานั่นบ่
ห่าแดกดากมันนี่
น้ำขาคือองค์กินไปละ
เออ
ไปก็ไปหยุดหัวควันนี่ไล่
สั่นแล้ว
เมื่อคืน ยายพรเฮารับเรื่องได้ดิ <laughs> เงาะป่าเงาะป่า
ล่ำหลายเลียงหลาย
อ่ะพี่น้องครับนี่คือบรรยากาศโอ้ยอยากกินอ่อนออมใส่ผักขะแยงเนาะออมอิหยังก็ได้วะ ออมเขียดไปอยากกินออมเขียดอีหลีได้เด่น
หน่อยเนาะ
เออ ออมใส่ผักขมเนาะครับขมนะใส่ผักขม เขาว่ากบเขาง่ายหลายหลายแถวนี่ เขาว่าเขาว่าหลายอีหลี กบแถวนี่กบหลาย ฮะ ประกาศทางเฟซนี่ล่ะ รถตู้ยกเลิกแล้ว บ่เอาแล้ว
ประกาศตั้งเฟซ
เพราะว่า มีธุระสิเฮ็ดหลายอย่างอยู่
ยกเลิก
เศรษฐกิจบ่ดีพี่น้องเอ้ยเอาประกาศประกาศเลยว่า
เศรษฐกิจบ่ดีว่านะ
บ่เอาแล้ว เลื่อนแล้วเลื่อนแล้ว
ว่าสิขี่นำนี่แหละ
โอ้ยบ่ไหว
ว่าสิพอได้นั่ง
บ่ไหวบ่ไหว
ไปนำยายไล่จักโลสองโลนี่บ่เคยสิบ่ได้นั่งกัน
ก็เบิ่งแหน่
เพิ่น
ก็เบิ่งแหน่ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้รุ่นเอามื้อละพันก็ยาก
ว่า
ห่าแดกดาก
ได้มื้อละหลาย
หลายแต่ยอดวิว เงินบ่ขึ้น เป็นคือกันหมด ข่าวอิหยัง ฮะ เรื่องหยัง เออเดี๋ยวจั่งคุยกัน ยังแล้วเนาะอีก สามสี่ นาทีพู้น กำลังถ่าย
ก็บอกแล้วว่าต้นหอมเนี่ยอยู่ในรังเหลืองแหละเอาไปในแม่ซื้อมาแต่เมื่อไหร่สามสิบบาทเอาไปขัวใส่กัน
อันนี้เนี่ยอันนี้อันนี้กับแอดมินเนี่ยนี่เนี่ย
แอดมิดแล้วรุ่นนี้นะ
คอยแอดมิดอย่างเดียวคอย
แอดมินไปมายังครับแอดมิน
นอนอย่างเดียว คอยเบิ่งทางออกมื้อเช้าเท่านั้นเด้นี่
นั่นดีครับนั่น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 
นี่บ่โอ้
ครับ
ออกนี่ก็ออกไปเลยเนาะเดี๋ยว
ว่าไปเลยมือเท่าไหร่ครับ
อันคันบ่ได้อัน อยู่กับอุทุมพรพิสัยนี่เว้ากวนตีนเนาะ คันอยู่อุทุมพรพิสัยนี่บ่เห็นฮอดหน้า อยู่กับโทรศัพท์จังซี่แหม
นอนเว้นนอนเว้นนอนเว้น
อยู่กับโทรศัพท์จังซี่แหมจักผู้ใดเป็นผู้ใดข้อสัตว์ข้อหาพ่อหาแม่บ่คักแน่แท้
ว่าแมนครับอันผมถือว่าสามารถไม่เห็นว่าเป็นหรือว่าเป็นครับมาดิผม
บาดนี้อัน ยามแลงๆ ปิดขนาดเด้ หน้ารถนี่ปิดหมด
<laughs> เออ
เปิดพัดลมไว้
ล็อกรถมาเลย
เอาหมอนเฮ็ดคือคนนอน คนบ่อยู่
<laughs> คือเห็นนะว่าหันคือเห็น
ที่บ่เห็นนะกูเคาะ
อ่ะ
กูเคาะกูเปิดเบิ่งลางมือก็บ่เห็น
นอนหลับครับ
นอนหลับแมวมันไสบ่มีหอดคนอยู่ในหัน
<laughs> คือเปิด
มึงไปไส
คือเปิดได้
ฮะ
คือเปิดได้
กูซองเบิ่งมันบ่มีคน กูใจได้กุ้งนี่เด้ นิสัยอีหลีว่ะ
<laughs> เออ
เคลียร์กันเอาบ่รู้เดี๋ยวบ่รู้ไหน
ฟังไว้เด้อ
ยืมมึงก่อยไปเนาะ
ไปอาบน้ำบ่ขอย้ำไหน
นี่คือ นี่ ฮะ
สามสี่ทุ่มข่อยไปอาบน้ำนี่เห็นเวียกแล้วสิไปอาบน้ำประมาณสามสี่ทุ่ม
บ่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 
จะมาอาบน้ำยังตีสองตีสามเลย
เออ ล้างมือหอบกับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะพูดเราผิด
ล้างมือหอบกระเป๋ามาติมื้อนั้นเตยล่าหอบกระเป๋ามาบักซิดมึงไปใส่มาข่อยว่า
เราไปเก็บผ้าอยู่หลังเวที
เพิ่นว่าเพิ่นว่า
ตากผ้าไว้เลื่อมน้ำเศร้าไม่เก็บของพอดีเขาเรียกเตล่าเหรอ
ไป ซักผ้าโอ้รีสอร์ทนั่นเย็นบ่
เฝ้า อย่าเย็น
เออสุดยอดเลย
จะต้องหาจังซี่ว่าอันหมองซักผ้า
ต้องเอาไปหันเตีย
ฮะ
ต้องเอาไปหันเตีย
เย็นบ่
ไปคือกัน
โอ้
ถ้าบ่
ยย้อนเห็นกันแล้วเนาะ
บ่ไปสิเห็นตัวเนาะ
เขาว่าแล้วเลยเขาว่าแล้วอันห้องข้างๆนะอย่าเคาะอย่าเคาะมัน
ไม่ได้ก็เสียงเสียง
นี่นี่นี่ชาญคิดถึงน้องแป๋วไหม คิดถึงไหม
มือแรงมือแรง
มือแรงมือแรง
เขาบอกว่าตอนที่ไม่นอนนี่หันหัวไก่ลำโพง
มื้อแรกยัง
บ่บ่เป็นหยังมือแรงบ่อยู่พอนะ
มื้อแรกแป๋วมามื้อแรกวะ
ยังละทงไปหากันนี่ใส่ว่าถามทางอยู่ถามทางที่เจ้านี่ละยังละทงมา
แม่
จะพยายามใส่มานะ มาขวัญแล้ว
อันนี้ตีคิงมาเลยนะก็เต้นเหยียบข้ออย่างเดียวมึงอย่านะ สั้นมาไปตายอย่างเดียวนะก็ตายอย่างเดียวนะ เอาพี่น้องว่าด้วยของบอลแต่ว่าเรื่องอีหลีด้วยครับพี่น้อง อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม